อ่านี่คือการร่างกระหนกนะครับ ผมไม่ได้อัดบันทึก ลืมไปนะ ไม่เป็นไรนะครับ ทำอย่างนี้ จากนั้นเราก็ไปแบ่ง แบ่งเป็นตัวย่อย สังเกตตรงนี้มันน่าจะขัดขัดตรงไหนดีน่าตรงนี้ตรงนี้เส้นนี้ น่าจะ เส้นนี้ เส้นนี้นะดูเส้นนี้ที่หนึ่งแก้ไขนะครับ แก้ไข อ่าให้มันสะบัดที่หนึ่ง อ่าดูดีแล้วครับ สะบัดที่หนึ่ง ต่อจากนั้น ต่อจากนั้นเราก็ไปเขียนต่อครับแบ่งเป็นตัวย่อย อ่าดูตัวย่อยนะครับ เราร่างอย่างเดียวนะครับเรายังไม่ ลงน้ำหนักเส้นใดๆทั้งสิ้น มาดูตัวย่อยหน้าตาเป็นนี้นะครับ ตัว ตัวนี้ดี ตัวที่หนึ่งก็ใช่ตัวที่สองก็ใช่ ตัวที่สามไม่ใช่ อ่ามาดูเรามาดูตัว ตัวนี้เนาะอันเดียวกันนะครับอันเดียวกัน แต่อันนี้มันจะมี อ่าเขาเรียกอะไรเนี่ย ป้องๆตัวนี้ไม่มีขนมเปลวเลย เอาตัวนี้ตัวนี้นะครับเราว่าตัวนี้ อ่ะแล้วก็มาแบ่งต่อ มาดูตัวนี้ ตัวนี้ทีละตัวนะกับตัวนี้ เรามาแบ่งไส้ต่อ อ่า ข้ามนิดหนึ่งครับคนที่ดูที่หลัง ขออภัยด้วยนะฮะ ไม่ได้บันทึกเสียง ไปเลย <laughs> มัวแต่เช็คนักเรียน แต่มาดูตอนหลังๆก็ไม่เป็นไรครับ ยังมีเวลาดูทันอยู่ แล้วก็มาดูตรงนี้ว่าอยู่ไหน อยู่บนเส้นเฉียงนี้อยู่ดีๆนะครับ เส้นเฉียง ดูไส้ก่อน ลากไส้ก่อนไส้ก็จะประมาณครึ่งหนึ่ง แบ่งครึ่งเลยครับ เขาไม่ครึ่งเราแบ่งครึ่งเลย มาลากไส้ก่อนแล้วก็มาเติมตรงนี้ทีหลัง อ่าเส้นนี้ยังไม่ยังไม่ชัวร์นะครับยังไม่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราแบ่งให้มันได้ ขนาดของตัวก่อนอันนี้ก็เช่นเดียวกันแล้วก็แบ่งครึ่งไส้แต่ไส้รู้สึกจะ ตรงจะแคบนิดหนึ่งเพราะตรงจะมีเกล็ดมีกาบอยู่ อ่าตัวนี้จะใหญ่กว่านิดหนึ่งนะตัวนี้ใหญ่กว่านิดหนึ่งตัวนี้เล็กกว่านิดหนึ่งสังเกตเลยครับ ลากลากเส้นก่อนครับ อ่าแล้วกลับไปดูตรงยอดนี้ อ่า ลงมาหาอ๋ออยู่นี่นะครับนี้ ขึ้นสูงไปหน่อย ยังลบไปไหนเอ่ย อ่า อยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะไม่ขึ้นสูงไปหน่อยประมาณนี้นะ จะเริ่มลายตาแล้วครับ เริ่มลายตาแล้ว ทีนี้ ค่อยแก้ อืม เดี๋ยวนะครับเริ่มหลายตาแล้วครับ จะมีตัวนี้ ตัวนี้ โอ้จะมีสองไส้นะราคาไปไส้หนึ่งคือว่าแล้ว เอาใหม่นะครับ อันนี้คือไส้ตัวนี้ ตรงนี้จะมีสองไส้นะครับ ต้องปรับไปเรื่อยนะครับ อ่าปรับไปเรื่อย ทำตัวใหญ่ก่อนนะครับ ทำตัวเล็ก ตัวหนึ่ง อ่ามันใส่ไหนเนี่ย เติมเข้าไป แล้วก็แบ่ง นี่ก็เหมือนกันนะไส้ตัวนี้จะต่อเนื่องกัน ไส้นี้จะต่อเนื่องไปไส้นี้ ไส้นี้นะครับจะต่อไปนี้ ขึ้นไปนี้ แนวเดียวกันนะฮะ ตรงกันนะ อย่างนี้นะครับ ตรงนี้จะทำทีหลังนะตรงนี้ ยิกยักษ์เนี่ยทีหลังอย่างเงี้ย ต้องรีบทำนะนี่อันนี้เส้นเดียวกันนะครับเส้นเดียวกัน นี่เส้นเดียวกันวันนี้ อ่าอีกเส้นหนึ่งเส้นเดียวกันกับเส้นนี้ เส้นนี้ เส้นเดียวกันไปนี่นะไปนี่ อีกเส้นหนึ่ง ตรงนี้ จะไปใส่ตรงนี้อ่า จะมานี้ ดีนะอันนี้เส้นเดียวกัน เส้นนี้มานี้จะมาลงเส้นเดียวกับเส้นนี้ เส้นนี้เส้นเดียวกันนะครับ มันแตกออกไปฮะจากเส้นเดียวกัน อ่าแล้วดูตัวปลายตัวปลายเส้นเดียวกัน เส้นนี้ก็จะไปตัวนี้ ไปออกนี่นะครับดีๆนะครับตัวนี้ไปออกนี่ จะเป็นเส้นเดียวกันนะครับ ทีนี้ยึกยักทีหลังอ่าเราจะเพิ่งจะทำใจเย็นๆครับ อ่า ทีนี้ตัวนี้มาทีหนึ่ง ทดสอบอีกทีนึง ตัวนี้ก็จะไป ประมาณนี้นะครับ อ่า อัปเดตกันนะครับ เครื่องเตือนแล้วครับ เวลารู้สึกจะเหลือไม่ถึงสิบนาทีแล้วครับ อ่าก็มาตามนี้สังเกตนะครับจะเป็นเส้นเดียวกัน เส้นเดียวกันเส้นเดียวกันเส้นเดียวกัน เส้นนี้เหมือนกันเส้นเดียวกันเส้นเดียวกันเขาจะไปอย่างนี้ไปอย่างนี้นี่คือลักษณะของกระหนกนะครับเส้นเดียวกันมานี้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 นี่ เส้นเดียวกันไปนี้ไปนี้ อ่าสรุปความคือกระหนกเนี่ย นะครับเส้นนี้จะลากจากโคนไปหายอดไปจบที่เดียวกัน ไปจบที่เดียวกันนะ จบยังไงครับ ก็คือหมายความว่า เราจะลากเส้นใดก็ช่าง เห็นไหมครับ จากเส้นอ่ะเส้นแรกนี้ มันก็จะขึ้นไปครับไปจบที่ยอดนะ ที่ยอด เส้นที่สองเช่นเดียวกัน มันจะไปตรงนี้ปุ๊บแล้วมันจะไปต่อเส้นนี้ครับ ต่อกันนะครับ ต่อก็ไปจบที่ยอดเหมือนกันนะ ที่ยอด เส้นต่อมาก็เช่นเดียวกันเส้นนี้จะซุกหายไปไปต่อเส้นนี้ แล้วก็ไปจบที่ยอดเหมือนกัน เส้นนี้ก็จะมา มานี่มานี่ไปนี่เลยครับเส้นหนึ่งไปจบตรงนี้ อีกเส้นหนึ่งจะไปตรงนี้แตกเป็นสองเส้นจบที่ยอด อ่าเส้นนี้เหมือนกันนะครับไปนี่ก็ต่อเส้นนี้ ต่อเส้นนี้ ต่อให้ได้นะถ้าไม่ต่อกันเนี่ยเราก็ไปลากใหม่อย่างเงี้ยไม่ต่อกันแล้วแล้วก็ลากให้ตรงเล็งดีๆเนี่ยมันต่อเส้นนี้ให้ได้ แล้วก็เส้นนี้ก็เช่นเดียวกันก็จะไปจบที่ยอดสรุปความว่าเส้นทุกเส้นจะเริ่มที่โคน ที่โคน เหมือนกาบกล้วยอ่ะ กาบกล้วยมันจะเริ่มที่โคนนะ ปลายใบจะอยู่ตรงไหนไม่รู้มันจะไปที่โคนทั้งหมดไปจบที่ยอดนะครับ ทุกเส้นนะครับ ต่อเนื่องกันจะไม่จบกลางทางนะครับทุกเส้นจะไปจบที่ยอดนี้ที่ยอดนี้นะครับ ทุกเส้น ก็เปรียบเหมือนกาบกล้วยนั่นแหละกาบกล้วยมาที่โคนที่หน่อกล้วยโคนมันนะแล้วก็จะไปจบที่ยอดทั้งหมดกาบเนี่ยยาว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 กาบจะไม่จุดง่ายๆเลยครับจะไปให้ได้ไปถึงปลายใบนะครับ ยอดคือปลายใบ แต่อันนี้มันยอดก็คือยอดอันนี้เลยนะครับทุกที่จะจบตรงนี้ ไม่ใช่ปลายใบนะ บางทีมีใบอยู่เหมือนกันเหมือนใบกล้วยจบที่ปลายใบนะ แต่มันก็เป็นแนวต่อไปอีกเล็งต่อไปอีกเช่นเส้นเนี้ย จบจบที่ปลายใบตรงนี้แต่มันก็ต่อไปถึงยอดจนได้ นะครับนี่คือกนก ให้นักเขียนกนกอย่างนี้นะครับ เมื่อเขียนเสร็จแล้วก็ตรวจสอบทีละขั้นละขั้นละขั้นไม่ใช่เสร็จแล้วมาดูทีเดียวนะ พอตัวเดียวเสร็จก็ดูที่ว่ามันถูกไหมมัน พลิ้วไหมสวยงามไหมเรามาแบ่งเป็นสามสามก็ดูทีละตัวที่ว่ามันพลิ้วไหมมันสวยงามไหม ไม่จำเป็นต้องเหมือนปี๊ดเป็นตัวอย่างนะดูให้มันพลิ้วแล้วกัน มันพลิ้วพอแบ่งสามทีแล้วก็มาแบ่งแบ่งมันไปอีกหลายที นะครับว่าแต่ละตัวนะมันมันสอดรับกันไหมแต่ละเส้นจนสมบูรณ์เสร็จแล้ว สมบูรณ์เสร็จแล้วเราจึง ลบทีละเส้นนะลบให้เอี่ยมเลยนะครับ แล้วก็ลากด้วย ดินสอก็ได้ปากกาหมึกซึมกระดาษตรงนี้อาจจะซึมได้ ดินสอคือสี่บีก็ได้เข้มหน่อย ลากครั้งเดียวแม่นๆคมๆแหลมๆนะ ปื๊ดเส้นมันพลิ้วเลยนะ แล้วก็ลบเส้นที่สองแล้วก็ลากปื๊ดให้มันพลิ้วสะอาดเอี่ยมอ่องเลยนะครับเอี่ยมอ่องเลย ลากไปเรื่อยทุกเส้นทุกเส้นทุกเส้นแต่จะลืมลบตารางก่อนนะครับ ตารางเอาไว้แต่สี่เหลี่ยมนะครับ ใส่ไอ้เส้นไหนเอาลบออกให้หมด เส้นที่แบ่งช่องเอาไว้แต่กรอบสี่เหลี่ยม หรือจะไม่เอากรอบไว้ ก็แล้วแต่ละจะ ไม่เอากรอบก็ได้ฮะไปแต่เส้นล่างมาเนาะกรอบสี่เหลี่ยมลบให้หมดเลยยกเป็นเส้นล่างนะ ลบหมดเลยดีกว่านะไม่ต้องเอากรอบแล้ว ลบหมดเลยทั้งหมดยกเป็นเส้นล่างที่ครูตีไม่ให้ ลบไปเอี่ยมเลย ลบตอนเสร็จแล้วนะไม่ใช่ลบตอนกำลังทำอยู่ทำอยู่ เสร็จแล้วก็ลากให้คมปิ๊ดเลย คมต้องสะอาดหนึ่งเส้นต้องพลิ้วสองเส้นต้องต่อเนื่องสามต้องสะอาด นะพลิ้วสะอาด เส้นต่อเนื่อง ถูกต้องด้วยนะแบ่งให้มันได้ขนาดที่มันอย่าให้ตัวเล็กตัวใหญ่ต่างกันมากให้มันใกล้เคียงกันนะครับนี่คือการเขียนกนกสามตัวนะจะให้คะแนนตรงไหนหนึ่งสะอาด สองพลิ้ว สามเส้นต่อเนื่องไอ้ถูกต้องไม่น่าจะผิด นะพอดูตัวอย่างอยู่ นะพลิ้วสะอาดต่อเนื่องคมชัด พลิ้วสะอาดต่อเนื่องคมชัดนะให้ตัดไปสี่คำ ให้ไปทำนะครับ ทุกคนต้องทำนะครับไม่ทำก็ไม่มีส่ง ทำตามขั้นตอนที่ครูบอก โดย ห้าคูณสิบนิ้ว ด้านล่างเนี่ยห้านิ้ว นิ้วนะครับไม่ใช่เซน นิ้วสูงไปได้สิบนิ้ว สิบนิ้ว แล้วก็แบ่งครึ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 ่งเป็นหกช่องให้เท่าๆกัน นะครับสิบนิ้วห้าคูณสิบนิ้ว สิบนิ้วนะครับ อย่าลืมนะครับจะไม่ไม่เขียนนะ ห้าคูณสิบ